สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูข่าวกันนะครับว่าเชลซีใกล้ที่จะปิดดีลคว้าดาวรุ่งที่เขาบอกว่าเป็น wonderkid ของอเมริกันกันแล้วนะครับ เป็นผู้รักษาประตูสไตล์ก็คงแบบกะหวังเหมือนตีโบกูตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับอุสมานเดมเบเล่มาฝากกันเป็นข่าวลือว่าอาจจะใกล้บรรลุข้อตกลงกันแล้ว รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ยาแก้ไอตาขันตี ใครเจ็บคอไอมีเสมหะไปจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง แก้กรดไหลย้อนขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มายาวนานกว่า สาม ปีแล้วนะครับ ขอบคุณคอล่าแอคด้วยครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์นะครับ ช่วยจัดการปัญหาสิวจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวอุดตัน หรือผิวหน้ามันก็ช่วยได้ ตัวนี้เม็ดเดียวลดสิวได้ทั้งตัว ปลอดภัยมีอย.มีฮาลาลด้วยนะครับ ปรึกษาปัญหาสิวหรือว่าสั่งซื้อแอดไลน์กับสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย มาจากช่อง Petr Boat มีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทาง Suzuki Swift Power Your Up นะครับ Sport Eco Car เต็มพลังเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ Dual Jet แล้วก็แพลตฟอร์ม Hardtech เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ ตอกย้ำความนิยมด้วยยอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คันแล้วนะครับ ไปทดสอบด้วยตัวคุณเองที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Singha World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat ด้วย ไปกดไลค์แฟนเพจกันได้ มีคอนเทนต์มาฝากเพียบ ไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอก หรือว่ากิจกรรมดีๆมากมาย ฝากสิงห์ World of Football ไว้ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่นี่เลยนะครับ อันนี้ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่าคนที่รายงานคือฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ โรมาโนครับ ยืนยันเลยว่าเชลซีใกล้แล้วครับ ใกล้ที่จะคว้าตัวกาเบรียล ซาโลนีนานะครับ คนนี้เป็นผู้รักษาประตูดีกรี wonderkid หรือว่าเด็กเทพของทีมชิคาโกไฟร์ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐแล้วนะครับ ก็คือใกล้แล้ว สถานการณ์ตอนนี้เชลซีกำลังเร่งปิดดีลหลังจากข้อเสนอฝั่งเรอัลมาดริดถูกปฏิเสธนะครับ ซึ่งแย่งกันสองทีมเชลซีกับมาดริดแต่ว่าเป็นเชลซีที่กำลังจะคว้าตัวได้นะครับ คาดว่าข้อตกลงต่างๆเนี่ยจะเสร็จสิ้นในอีกไม่ช้า ส่วนค่าตัวครับถือว่าไม่ถูกนะชิคาโกไฟร์เขาขอเอาไว้ที่สิบล้านยูโรนะครับ ถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ แปดจุดสอง ถึง แปดจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ อายุแค่ สิบแปด เท่านั้นนะครับ เกิดเมื่อปี สอง พันสี่ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเหมือนที่บอกไปอายุ สิบแปด แล้วก็เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยได้เดบิวต์ในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐนัดแรกนะ ด้วยวัยเพียง สิบเจ็ด ปีกับอีก แปดสิบเอ็ด วัน เขาทำสถิติเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยสุดตลอดกาลนะครับ ที่ได้ลงเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐ ซึ่งเกมแรกที่ลงเนี่ยก็เก็บคลีนชีทเซฟไปถึง สี่ ครั้ง สร้างประวัติศาสตร์อีกก็คือเป็นผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีทอายุน้อยสุดตลอดกาลของเมเจอร์ลีกด้วย ตอนนี้เป็นมือหนึ่งของชิคาโกไฟร์แบบเต็มๆนะครับ ด้วยอายุแค่ สิบแปด ปีเอง แล้วก็ทีมชาติก็พัฒนาไวนะครับ เมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยยังเล่นทีม ยู สิบห้า อยู่เลย ตอนนี้ขยับมาเล่น ยู ยี่สิบ แล้ว ทั้งที่อายุเพิ่ง สิบแปด ปี คนนี้นะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรนะ คงมาสไตล์คล้ายๆตอนที่เชลซีไปเอาตีโบกูตัวล่วงหน้านะครับ ตอนนั้นตอนที่เราไปเซ็นกับกุ๊กตัวเนี่ย เซ็นตอนอายุ สิบเก้า นะครับ ส่วนสโลนีน่าเนี่ยตอนอายุ สิบแปด สื่อสหรัฐบอกว่าน่าจะปล่อยยืมตัวไป up level ก่อนนะครับ ก็มาทรงเดียวกันเลยนะครับ ตอนกุ๊กตัวก็เซ็นมาแล้วก็ปล่อยยืมให้กับแอตเลติโกมาดริดใช่ไหมครับ ไปเก็บเลเวล แล้วก็เอาจริงๆ ถ้าเกิดดูจากปัจจุบันเนี่ย เอดูอาร์เมนดี้ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี ก็ยังเล่นได้อีกสักพักหนึ่งครับ เรียกว่าด้วยช่วงเวลาของอายุ สามสิบ กับ สิบแปด เนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งเมนดี้เริ่มฟอร์ม drop เมนดี้เริ่มฟอร์มตก ป่านนั้นสโลนีน่าอาจจะมีลุ้นขึ้นมาแย่งตำแหน่งกับเชลซีก็ได้นะครับ เรียกว่าเชลซีน่าจะมาทรงเดียวกับตอนที่มองเห็นกูตัวนะตอนนั้น แต่ขออย่างเดียวอย่าทำแบบกูตัวนะ คือเชลซีอุตส่าห์ยอมขายเช็คเพื่อดันกูตัว แต่สุดท้ายกูตัวอยู่กับเชลซีไม่นานก็ย้ายออกไป ดีลเนี้ยเพิ่มระดับความน่าเชื่อถือขึ้นมาอย่างหนึ่งครับ เพราะว่าอะไร ในโลกโซเชียลนะครับ มีคนไปจับสังเกตมาแล้วผมก็ไปเช็คมาแล้ว ปรากฏว่าจริง นั่นก็คือตัวสโลนีน่านะครับ กดติดตามปีเตอร์เช็คใน Instagram นะ และปีเตอร์เช็คก็กดติดตามสโลนีน่ากลับเหมือนกันใน Instagram เรียกว่าฟอลกันทั้งคู่นะ ตัวดาวรุ่ง สิบแปด ก็ฟอลเช็ค ตัวเช็คก็ฟอลดาวรุ่ง สิบแปด คนนี้เรียกว่าโอกาสได้ตัวสูงนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นแข้งรายแรกของเชลซีในซัมเมอร์นี้ ถึงแม้จะเป็นดาวรุ่งอายุ สิบแปด มาถึงยังไม่ดันเล่นทีมชุดใหญ่ทันที เฮ้ย แต่ผมว่าน่าสนใจนะ กับดีลเนี้ย คือถ้าเกิดว่าอย่างกูตัวเราเคยประสบความสำเร็จในดีลนี้มาอาจจะไม่ได้ใช้นานแต่ในแง่ของการเล็งดาวรุ่ง แล้วก็ในแง่ของความสำเร็จกูตัวอาจจะจบกับเชลซีไม่สวย แต่เขาก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตั้ง สองสมัย ถูกไหมครับ ก็ขอให้เดินตามรอยในเรื่องของความสำเร็จได้แล้วกันนะครับ ถือว่าน่าสนใจสำหรับดีลนี้นะครับ สโลนีน่า จำชื่อเขาไว้ก่อนนะครับ กาเบรียล สโลนีน่า นะครับ ไปดูกันที่ชูสกุนเด้กันหน่อยดีกว่านะครับชูสกุนเด้มีอัปเดตมาจากมาก้านะครับมาก้าเป็นสื่อสเปนนะครับเขาบอกแบบนี้บอกว่าเซบีย่าได้แจ้งกับทางเชลซีนะครับว่าจะขายชูสกุนเด้ให้แน่นอนแต่เชลซีต้องกล้าทุ่มในเรท หกสิบห้า ล้านยูโรถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์มาก้าบอกที่ผ่านมาเชลซียื่นข้อเสนอทางการไปแล้วครับที่ ห้าสิบ ล้านยูโรหรือว่า สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์แต่โดนปฏิเสธ ฝั่งเชลซีมองว่านักเตะมีใจแล้วก็เหลือสัญญา สอง ปีเลยยื่นไปเท่านี้ก่อนอย่างไรก็ตามครับฝั่งเซบีย่ามองว่ายังไงก็จะไม่ลดราคาด้วย สอง เหตุผล อย่างแรกก็คือสโมสรไม่ได้ร้อนเงินเพราะว่าขายดิเอโก้คาร์ลอสให้วิลล่าไปแล้วทำให้สถานะทางการเงินดีขึ้นส่วนอีกเหตุผลก็คือในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหมันมีดีลดาวรุ่งร้อยล้านเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือดาวินนูนเยสนะครับเมื่อวานนี้ F ทางเบนฟิก้าประกาศ Official แล้วด้วยไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับค่าตัวรวม add-on หนึ่งร้อย ล้านยูโรแล้วก็มีออเรียงชิวอาเมนี่นะครับคนนี้เป็นเพื่อนของกุนเด้ด้วยนะครับเอเย่นคนเดียวกันนะครับก็ย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดค่าตัวรวม add-on ก็หนึ่งร้อยล้านยูโรเรียกว่ามันเกิดหนึ่งร้อยล้านยูโรถึงสองดีลในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เซบีย่าก็เลยขอก่งราคาหน่อยมาก้าบอกว่าตอนนี้ส่วนต่างมันอยู่ที่สิบห้าล้านยูโรครับถ้าตีเป็นเงินปอนด์ก็คือส่วนต่าง สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ฝั่งเซบีย่ายังไงก็พร้อมขาย เพราะนักเตะเขาอยากย้ายแต่ราคามันต้องใช่เพราะว่าเซบีย่าเนี่ยทำไมถึงอยากได้เงินเหมือนกันเพราะจะเอาเงินไปซื้อกองหลังใหม่สองคนเหมือนกันคือเสียทั้งคาร์ลอสเสียทั้งกุนเด้ก็ต้องไปซื้อใหม่สองคนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเขาพร้อมขายแน่แต่ราคาต้องใช่นะครับเขาอยากได้ห้าสิบห้าเชลซียื่นไป สี่สิบสองจุดห้า ก็ต้องหาจุดลงตัวกันให้ได้ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมว่าทางเชลซีก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเต็มใจจ่ายห้าสิบห้าขนาดนั้นผมว่ามันต้องหา ส่วนส่วนตรงกลางให้เจอเออข้อตกลงตรงกลางให้เจอนะครับผมว่า สักห้าสิบกลมๆอ่ะห้าสิบกลมๆผมว่าโอเคนะห้าสิบล้านปอนด์กลมๆน่าจะโอเคแต่ว่าอย่างน้อยๆรายงานจากมาก้าวันนี้มันก็คืบหน้ามากยิ่งขึ้นมันไม่ได้วนแค่ว่าอ่าบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะแล้วเหลือแค่ต้องไปคุยค่าตัวแต่อย่างน้อยๆคืออันนี้คือข่าวบอกว่ายื่นไปแล้วแต่โดนปัดอย่างน้อยๆก็มีข่าวว่ายื่นนะไม่ได้ข่าวว่าเล็งจออะไรแบบนี้ถูกไหมครับอ่ะอันนี้คืออัปเดตเกี่ยวกับชูสกุนเด้นะครับ ไปต่อกันที่อุสมานเดมเบเล่กันหน่อยดีกว่า นะครับอุสมานเดมเบเล่ครับมีข่าวจากทางสปอร์ตนะครับสปอร์ตเนี่ยก็อ่าเป็นสื่อในแคว้นกาตาลันซึ่งพักหลังก็ต้องฟังหูไว้หูครับเพราะว่าคุยกับขวัญลามาเซียที่เป็นกูรูบาร์เซโลนามาบอกว่าพักหลังสปอร์ตก็ความแม่นยำน้อยลงเยอะเน้นเรตติ้งเหมือนกันนะครับข่าวมาแนวประชดครับเขาเขียนบอกว่า ก็ไม่รู้ว่าอนาคตของอุสมานเดมเบเล่จะออกไปทางไหน ตอนนี้รู้แค่ว่าเขาพักร้อนทำอะไรอยู่ คือเขากำลังขี่จักรยาน แล้วก็เดินเล่นในรีสอร์ทสุดหรู เออ คือรู้ว่าทำอะไรอยู่ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโจนลาปอต้าครับ ประธานสโมสรบาร์เซโลนา เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเดมเบเล่เนี่ยได้รับข้อเสนอจากบาร์ซ่ามาระยะหนึ่งแล้ว แต่เขาไม่ยอมตอบตกลงสักที เราไม่รู้สัญญาณอะไรจากเอเย่นของเดมเบเล่มาสักพักหนึ่งแล้วด้วยนะครับ ก็เหมือนกับทาง เอเย่นของอุสมานเดมเบเล่ก็นิ่ง โอกาสต่อสัญญามันก็ยิ่งน้อยลงนะครับ สปอร์ตยังรายงานเพิ่มเติมครับ เขาบอกว่านักเตะเนี่ยจะหมดสัญญาวันที่ สามสิบ มิถุนายนแล้วนี้นะ มิถุนา สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือสามารถเซ็นฟรีกับทีมไหนก็ได้นะครับ เซ็นฟรีได้เลย ย้ายแบบฟรีๆ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้สปอร์ตเขียนเอาไว้นะ ย้ำนะว่าเป็นสปอร์ตเขียนบอกว่าเชลซีน่าจะเป็นทีมเต็งที่สุดในการคว้าตัว เออ เขาใช้คำว่าน่าจะเป็นทีมเต็ง เพราะว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเดมเบเล่ด้วย อันนี้คือสปอร์ตเขารายงาน ซึ่งก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ มีทางสกายสปอร์ตด้วยครับ อ่ะ มาดูสื่ออังกฤษกันบ้าง สกายสปอร์ตเนี่ยตอนแรกเหมือนไปอ้างอิงจากเดอะซันมาอีกทีนะครับ เขาเขียนข่าวแยกเป็นเดอะซันเอาไว้ แต่ว่าเขามารายงานเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งที่ไม่ได้อ้างอิงจากเดอะซัน ก็คือพวกเขารายงานเอง สกายบอกว่าเชลซีเริ่มมีความมั่นใจขึ้นเรื่อยๆ ในการคว้าตัวเดมเบเล่ ที่ผ่านมานักเตะเคยมีความคิดที่จะต่อสัญญากับบาร์ซ่า แต่สถานการณ์ตอนนี้คือพร้อมย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นมากกว่าซึ่งมีเชลซีที่พร้อมจะคว้าตัวไปร่วมทีม นอกจากนี้สกายสปอร์ตยังบอกด้วยว่าดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี พร้อมเปิดโอกาสในการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับนะเรียกว่ามาจากสองสื่อแล้วกันเกี่ยวกับเชลซีวันนี้ก็คือ หนึ่ง สกายสปอร์ต สอง สปอร์ตจากกาตาลันนะครับ ก็รายงานไปในทิศทางเชิงบวกเกี่ยวกับดีลของอุสมานเดมเบเล่ ผมอยากได้นะดีลนี้ส่วนตัวผมอยากได้ เหตุผลเคยบอกไปหลายรอบแล้วครับว่าพักหลังมันเลิกเกรียนแล้ว แล้วมันฟอร์มเทพมากเลยครึ่งซีซั่นหลังมันเป็นดาวแอสซิสต์ของลาลิก้าสเปน เรื่องพฤติกรรมมันก็ปรับปรุงกันได้นะครับ อายุยังไม่ได้แบบเยอะเกินไป วัย ยี่สิบห้า ยังแก้ตัวยังปรับตัวกันได้แล้วก็ฟอร์มดี เชลซีขาดนักเตะตัวรุกที่ปั้นกองหน้าเก่งๆด้วย และเดมเบเล่มันแอสซิสต์เก่ง ผมก็เลยรู้สึกว่าดีลนี้น่าจะเหมาะ คือถ้าเกิดเทียบกันตำแหน่งปีกเนี่ย เทียบกับราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยสเตอร์ลิงอาจจะปรับตัวในพรีเมียร์ลีกได้ดีกว่า แต่ผมค่อนข้างเชียร์เดมเบเล่มากกว่าสเตอร์ลิงนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า หนึ่ง ค่าเหนื่อยมันพอกัน สเตอร์ลิงอ่ะ ค่าเหนื่อยไม่ถูกนะ เดมเบเล่กับสเตอร์ลิงถ้าจะเอาค่าเหนื่อยพอกัน แต่สเตอร์ลิงมีค่าตัว แต่เดมเบเล่เซ็นฟรี อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลย แล้วก็อย่างที่สองคือพักหลังสเตอร์ลิงฟอร์มก็เริ่ม down ๆไปนิดๆนะครับ ส่วนเดมเบเล่เนี่ยฟอร์มครึ่งฤดูกาลหลังมันเริ่มกลับมาดี ผมก็เลยรู้สึกว่า อืม ผมค่อนข้างอยากซื้อใจในดีลเดมเบเล่มากกว่า แต่ถ้าเกิดจับพลัดจับผลูไปได้สเตอร์ลิงก็ไม่ได้แอนตี้นะ ไม่ได้อคติอะไรใครมาก็พร้อมเชียร์ ถ้าเกิดทูเคิลเป็นคนเลือกเองนะครับ แต่คนที่โอกาสวืดสูงคือคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ เอ็นคุนคูเนี่ยมีรายงานจากสื่อฝั่งไลฟ์ซิกครับ ชื่อว่า Leipziger Volkszeitung นะครับ เออ เขาบอกว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับไลป์ซิกแล้วนะครับ โดยจะมีค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโร หรือว่า ห้าสิบห้า ห้าสิบ ล้านปอนด์นะ ไม่ใช่ ห้าสิบห้า ห้าสิบ ล้านปอนด์ฟังแล้วแบบ เฮ้ย ทำไมมันถูกขนาดนั้นวะ เออ ตอนแรกข่าวบอกถ้าใครจะเอานี่ค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เลยนะ แต่ทำไมค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์เอง คำตอบก็คือไอ้ค่าฉีกสัญญานี้จะใช้ได้ในซัมเมอร์หน้าครับ ซัมเมอร์นี้ใช้ไม่ได้ จะใช้ได้ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม นะครับ เจ้าตัวฟอร์มเทพมากครับ จนคนสนใจทั่วยุโรปนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมามีส่วนร่วมไป ห้าสิบห้า ลูก แต่เหมือนนักเตะก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะย้ายขนาดนั้นครับ อยากอยู่ต่อ แล้วก็ทาง แอร์ บี ไลป์ซิก ก็เปิดกว้าง คือโอเค ถ้าอยากย้ายเราไม่ได้ขายแพงเวอร์ด้วย แต่ขออย่างเดียวอยู่ช่วยทีมต่ออีกหนึ่งปีได้ไหม ทำให้กำลังจะตกลงกันได้ก็คือต่อสัญญา แล้วก็เดี๋ยวมีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์ คือค่าฉีกสัญญาแพงกว่าแวร์เนอร์แค่ สองจุดห้า ล้านปอนด์เองอะ เพราะฉะนั้นถ้าจริงๆอะอยากได้ซัมเมอร์นี้เลย แต่ถ้าไม่ได้และต้องไปรอซัมเมอร์หน้ายังน่าสนใจไหมก็ยังน่าสนใจ แต่พอมัน ห้าสิบ ล้านปอนด์มันจะไม่ใช่แค่เชลซีครับที่อยากได้ ผมว่าแย่งกันทั้งยุโรปอะ ถ้ามันเป็นค่าฉีกสัญญา ห้าสิบ ล้านปอนด์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คืออัปเดตล่าสุดของเอ็นคุนคูค่อนข้างยากแล้ว แต่ผมว่าเท่าที่ผมไปอ่านกระแสสื่อต่างประเทศมา คือเขาก็บอกว่ามันก็ยังไม่ได้ปิดโอกาสแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพียงแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ซัมเมอร์เนี้ยข้อเสนอมันต้องบ้าคลั่งหน่อย มันถึงจะทำให้ไลป์ซิกเปลี่ยนใจยอมขายออกจากทีมนะครับ อ่ะ อันนี้คือข่าวตลาดขาเข้า ทีนี้ครับ ผมไปเจอคอลัมน์อันนึงมาที่ผมรู้สึกว่า โอ้แม่งเจ๋ง และแฟนเชลซีควรต้องฟัง ผมว่าได้ความรู้ได้ข้อมูลเยอะมากนะครับ ก็คือ Account ที่เขาชื่อว่า Chelsea Loan Army นะครับ ก็คือเป็น Account ที่เขาติดตามฟอร์มดาวรุ่ง หรือว่านักเตะที่ปล่อยยืมตัวของเชลซี คือหลักๆก็คือเป็นดาวรุ่ง แต่ไม่ได้หมายความต้องเป็นดาวรุ่งทุกคน คือใครก็ตามที่เชลซีปล่อยยืมตัวไป เขาไป scout ดูฟอร์มให้ ไปดูมาให้ว่าปล่อยยืมตัวไปแล้วเป็นยังไง ซึ่งโอ้โหเราคงไม่มีเวลาไปตามดูทุกคนขนาดนั้นถูกไหมครับ แต่อันเนี้ย account เนี้ยเขาติดตามมาตลอด และเขาสรุปมาให้ตัดเกรดมาให้ด้วยเกี่ยวกับแก๊งยืมตัวของเชลซี มีตั้งแต่กิลมอร์ เอเมอร์สัน ไปจนถึงคอนเนอร์ กาลาเกอร์ ไปจนถึงเลวีโควิล อ่ะมาฟังตัดเกรดกันหน่อย บิลลี่กิลมอร์เขาตัดเกรดให้ สองเต็มสิบ ครับ เขาบอกว่าเป็นดีลที่น่าผิดหวังสุดของแก๊งปล่อยยืมตัวเลย ตอนแรกทุกอย่างเหมือนจะสวย แต่กิลมอร์ดูแล้วคงจะแบกรับความกดดันในเรื่องของแบบการเป็นทีมหนีตกชั้นไม่ได้ ทำให้ดีลนี้สุดท้ายไม่ปัง แล้วก็เสียเวลาต่อทุกฝ่ายนะครับ นอริชก็เสียเวลา เชลซีก็เสียเวลา ตัวกิลมอร์เองก็เสียเวลา แต่ โลนอาร์มี่เขาบอกว่ากิลมอร์ยังดาวรุ่งนะ ถ้าเกิดอยู่ในระบบที่ดีอ่ะอาจจะ work ก็ได้ เพราะฉะนั้นในความเห็นของเชลซีโลนอาร์มี่ก็คืออย่าเพิ่งตัดสินกิลมอร์เร็วเกินไป แม้ยืมตัวรอบนี้จะไม่ไม่ผ่านก็ตามนะครับ ให้ไปอยู่ทีมที่ดีกว่านี้อาจจะ work กับบิลลี่กิลมอร์ก็ได้นะครับ คนต่อมาครับผมจะไล่จากคะแนนน้อยไปมาก และเอาเฉพาะคนที่น่าสนใจนะครับ น้อยไปมากนะครับ คนต่อมาคือเอเมอร์สันครับเขาให้คะแนนแค่ สามจุดห้า เต็ม สิบ เอเมอร์สัน โลนอาร์มี่บอกว่าเริ่มต้นกับลียงได้ดี แต่ช่วง สองใน สาม ฤดูกาลหลังเนี่ยเสียตัวจริงให้กับนักเตะบราซิลที่มาจากลีกดิวิชั่นสองทำให้จริงๆแล้วแฟนลียงเขาก็ไม่ได้แบบ ตัดเกรดหรือว่าให้ราคาอะไรเอเมอร์สันเยอะขนาดนั้น แล้วก็ลียงเขาก็ไม่เซ็นถาวรด้วยถูกไหมครับเออคือลียงที่ไม่เซ็นถาวรมีสองเหตุผล หนึ่งคือการเงิน สองก็คือฟอร์มเอเมอร์สันก็ยังไม่ได้เปรี้ยงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นโลนอาร์มี่ที่เขาไปดูฟอร์มมาเลยให้เกรดเอเมอร์สันแค่ สามจุดห้า เต็ม สิบ เองนะครับ คนต่อมาครับโอ้โหแฟนเชลซีเชียร์กันเยอะครับอาร์มันโดโบรยานะครับเขาให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็ยังไม่ได้สูงเวอร์นะครับโลนอาร์มี่บอกว่าโบรยามีความเร็วมีความแข็งแกร่งดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีเขาเริ่มต้นกับเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างเชื่องช้านะแต่พอติดเครื่องก็ถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมเป็นตัวอนาคตของเชลซีได้แต่ แต่โบรยาต้องมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งกว่านี้หากหวังที่จะรีดศักยภาพตัวเองออกมานะครับคือในเชิงพรสวรรค์ในเชิงความสามารถเนี่ยเขาบอกโบรยาสอบผ่านเลยแต่ โลนอาร์มี่ยังไม่ได้ปักหลักฟันธงว่าปีหน้าจะแย่งตำแหน่งได้แน่ๆเขาเน้นไปที่เรื่องของ mentality หรือว่าสภาพจิตใจเป็นหลักความสามารถมีแต่เรื่องสภาพจิตใจอันนี้ยังเป็นสิ่งที่โบรยาต้องปรับปรุงในมุมของโลนอาร์มี่เขาให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบนะครับ คนต่อมานะครับ อีธานแอมพาดูให้แปดเต็มสิบครับไปยืมตัวกับเวเนเซียในอิตาลีมานะครับ เขาบอกว่าแอมพาดูเป็นตัวหลักของเวเนเซียเลยครับเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์นะไม่ได้เล่นกองหลังจริงๆคือคนนี้เล่นได้หลายตำแหน่งนะแต่ว่ากับอิตาลีเนี่ยเล่นเป็นมิดฟิลด์ เขาบอกว่าเล่นสม่ำเสมอมากวางบอลยาวดีมีเกมรับแข็งแกร่งเป็นเด็กพรสวรรค์จริงๆแล้วก็จะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับดาวรุ่งคนนี้ได้นะครับเด็กคนนี้แสดงให้เห็นถึงความเก่งกาจแล้วก็มีความเป็นมืออาชีพสำหรับการเป็นนักเตะเชลซีได้ในอนาคตเลยนะครับเรียกว่าโอ้โหให้คะแนนแอมพาดูไว้สูงทีเดียวแปดเต็มสิบจริงๆคนนี้เป็นเด็กเทพอยู่แล้วครับเชลซีเนี่ยเสียเงินไปเยอะนะกับดีลนี้นะครับเพราะว่าตอนไปเอามามันต้องเสียเงินค่าฟงค่าฟ้องคดีความกันด้วยนะครับค่าเลี้ยงดูจากทีมเก่าของเขานะครับก็ยังมีอนาคตกับเชลซีอยู่นะครับเล่นกลางได้เล่นกองหลังได้ มาดูกันที่เอียนแมสเซนครับคนนี้ตอนเบนชิเวลเจ็บมีข่าวจะดึงเอากลับมาเล่นนะครับไปยืมตัวกับที่โคเวนทรีในแชมเปี้ยนชิพ โลนอาร์มี่บอกเป็นดาวรุ่งที่เวลาปล่อยยืมตัวทีไรอ่ะเล่นดีตลอด มาตรฐานของเขายังไม่ถึงระดับพรีเมียร์ลีกนะ แต่เขาก็ยอดเยี่ยมเล่นเกมรุกดี ยังต้องปรับปรุงตรงที่ชอบโดนใบเหลืองง่ายๆไปหน่อย โดนแบบไม่ค่อยฉลาด แต่เชื่อว่าถ้าเกิดปล่อยยืมตัวต่อน่าจะปัง เขาบอกว่าถ้าได้ไปยืมตัวในต่างแดนเช่นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่มีข่าวเนี่ยน่าจะดี และเขาก็บอกว่าด้วยตัวที่ค่อนข้างเล็กเนี่ยบางทีเล่นปีกซ้ายอาจจะดีกว่าการเป็นแบ็กซ้ายก็ได้นะครับสำหรับเอียนแมสเซน มาดูแบ็คขวากันบ้างครับ ดูยอนสเตอร์ลิงคนนี้ก็มีข่าวว่าเชลซีอาจจะลองให้โอกาสในช่วงปรีซีซั่นไปยืมตัวกับแบล็กพูลมา บอกว่าเป็นฟูลแบ็กที่เกมรับดีแย่งบอลเก่งนะครับ แต่ว่าต้องปรับปรุงเกมรุกให้มันดีกว่านี้ เล่นได้ทุกตำแหน่งในตำแหน่งแบ็คเลยหลังสามหลังสี่เล่นได้หมด แล้วก็มีโอกาสได้อยู่กับเชลซีซีซั่นหน้าด้วย จากที่ดูฟอร์มตอนปรีซีซั่นซัมเมอร์ที่แล้ว ผมว่าร่างกายดูกำยำดีนะ ดูแข็งแกร่ง แต่ผมว่า เหมือนที่โลนอาร์มี่บอกเลยคือเกมรุกยังดูทื่อไปนิดนึงต้องต้องปรับเรื่องนี้หน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นดาวรุ่งที่เชลซีพร้อมดันเหมือนกันนะครับ มาต่อกันที่คนนี้ครับเนธานแบ็กสเตอร์ครับผู้รักษาประตูนะครับสโลนีน่าถ้าเองอยากเป็นมือหนึ่งเองต้องแย่งคนนี้แหละนะครับ อ่าแบ็กสเตอร์นะครับไปยืมตัวกับเฮาซิตี้มานะครับเขาบอกว่าย้ายไปตอนแรกเป็นมือสองก่อน แต่สักพักเบียดมือหนึ่งได้ เป็นผู้รักษาประตูที่สื่อสารกับกองหลังดีนะครับใช้เท้าดี เป็นนักเซฟที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวกลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลเฮาซิตี้เลย และด้วยการที่ใช้เท้าดีเนี่ยทักษะดีออกบอลสั้นออกบอลยาวดี เขาบอกว่าน่าจะเหมาะกับระบบของโทมัสทูเคิลด้วยนะครับ คนนี้มีโอกาสมาเป็นมือสองแทนเกป้าที่เกป้าเนี่ยมีข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากทีม แล้วก็ถ้าเกิดเกป้าออกคนนี้ก็อาจจะมาแทนนะครับ มาดูกันที่คอนเนอร์กาลาเกอร์ครับเขาให้คะแนน เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยครับ กาลาเกอร์ไปยืมตัวกับพาเลสโลนอาร์มี่บอกว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม คุณสมบัติหลักคือการเล่นเกมรุก การเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอล การ pressing การทำงานหนัก การช่วยเข้าปะทะ วิ่งอึดอย่างกับหนู วิ่งเร็วอย่างกับหนูนะครับ อายุ ยี่สิบ อายุ ยี่สิบเอ็ด แต่เล่นเหมือนคนอายุ ยี่สิบเจ็ด เขาจะเหมาะกับระบบที่ให้อิสระกับเขา เขาไม่ใช่เบอร์แปดตัวคุมจังหวะ ไม่ใช่เบอร์หกตัวรับ ต้องเล่นตัวที่มีอิสระในการเล่นเกมรุกได้ แล้วก็มีโอกาสสู้เพื่อแย่งตำแหน่งที่เชลซีได้เลยนะครับเขาผมชอบที่บอกว่าเป็นแบบฟอร์มอายุ ยี่สิบเจ็ด ในร่างของคนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เออผมชอบคำนี้นะครับ ปิดท้ายครับ เจ้าหนูเลวี่โควิลกองหลังนะครับ ไปยืมตัวกับฮัดเดอร์สฟิลด์มา เขาให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยนะครับ บอกว่าจงจำชื่อคนนี้เอาไว้ให้ดี ระดับความนิ่งของเขาความสามารถและก็การเข้าใจในแท็กติก คุณจะตกใจเลยว่าไอ้เด็กนี่มัน สิบเก้า ปีจริงเหรอ เขาจะก้าวไปสู่ระดับท็อป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ พรสวรรค์ของโควิลน่าเหลือเชื่อ เขาพร้อมแล้วสำหรับเชลซีนะครับ เออ คือกองหลังเนี่ยว่ากันตามตรงนะครับ เราเสียรือดิเกอร์กับคริสเซนเซนมันต้องหาเข้ามาใหม่สองถูกไหม แต่เราอาจจะไม่ได้เสียแค่นั้นไง เราต้อง ต้องบางทีอาจต้องหาตัวแทนเดฟไปด้วย และบางทีอาจต้องมองหาคนคอย backup ให้กับเตียโกซิวาเอาไว้ด้วย ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าไอ้โควต้าที่ว่ามาเนี่ยโควิลมีโอกาสเลย แล้วก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวไปแล้วฟอร์มดีมากๆ จับตาดาวรุ่งคนนี้เอาไว้ให้ดีครับ มีโอกาสแจ้งเกิดกับเชลซีได้ในอนาคตเลยนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกันนะ ผมอ่านแล้วชอบว่ะ ผมว่ามันเป็นการแบบสรุปการไปดูฟอร์มนักเตะยืมตัวได้ดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งหนึ่งครับ ทั้ง Singha World of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Peter Boat นะครับ Suzuki Swift Power Your Up นะครับ การันตียอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน คอลลาแอคครับ วิตามินลดสิวสูตรแพทย์บอกมาจากช่อง Peter Boat มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย แล้วก็มียาแก้ไอตาขันตีกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองด้วยนะครับ ช่วงนี้ Peter Boat ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย